อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งทุกคนเลยค่ะพบกับครูดานะคะกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยของดอกไม้แสนสวยนะคะและในวันนี้ครูดาก็จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของส่วนประกอบของดอกไม้กันค่ะว่าเอ๊ะดอกไม้มีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่องของส่วนประกอบของดอกไม้กันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูส่วนประกอบของดอกไม้กันค่ะว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะในส่วนของกลีบเลี้ยงนะคะส่วนนี้เราเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะเป็นกลีบเล็กๆนะคะซึ่งจะมีสีเขียวอยู่ล่างสุดของดอกนะคะซึ่งจะทำหน้าที่ห่อหุ้มตอนที่ดอกไม้ตูมอยู่นะคะและป้องกันอันตรายให้กับกลีบดอกในขณะที่ยังอ่อนอยู่นั่นเองค่ะส่วนที่สองก็คือส่วนของกลีบดอกค่ะส่วนนี้เราเรียกว่ากลีบดอกนะคะเป็นส่วนที่อยู่เหนือขึ้นมาจากกลีบเลี้ยงนะคะแล้วก็กลีบดอกนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีสีสวยแล้วก็สะดุดตานะคะแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะซึ่งทำหน้าที่ล่อแมลงนะคะให้มาผสมเกสรนั่นเองค่ะ ส่วนที่สามนะคะก็คือในส่วนของเกสรตัวผู้นะคะซึ่งเกสรตัวผู้นะคะก็จะมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับหลอดอันเล็กๆนะคะก็จะมักจะมีสีขาวนั่นเองค่ะ ส่วนที่สี่นะคะก็คือเกสรตัวเมียส่วนนี้เราเรียกว่าเกสรตัวเมียนะคะซึ่งเกสรตัวเมียนะคะก็เป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางของดอกนั่นเองค่ะส่วนที่ห้านะคะก็คือ ไข่หรือรังไข่นะคะอันนี้เราเรียกว่าไข่หรือรังไข่นั่นเองรังไข่นะคะก็จะบรรจุไข่อ่อนๆเล็กๆไว้นะคะ ต่อไปค่ะในส่วนของส่วนที่หกนะคะก็คือฐานรองดอกค่ะส่วนนี้เราเรียกว่าฐานรองดอกนะคะก็เป็นส่วนประกอบที่ทำหน้าที่ รองรับส่วนอื่นๆของดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะส่วนที่เจ็ดนะคะเราเรียกว่าก้านดอกส่วนนี้เราเรียกว่าก้านดอกซึ่งก้านดอกนะคะเป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของดอกเลยค่ะที่จะติดกับลำต้นหรือกิ่งของดอกไม้นั่นเองค่ะนั่นก็คือส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้และรู้จักส่วนประกอบของดอกไม้แล้วใช่ไหมคะว่าดอกไม้มีส่วนประกอบอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปทวนกันอีกครั้งนะคะว่าดอกไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะกลีบเลี้ยง สอง กลีบดอก สาม เกสรตัวผู้ สี่ เกสรตัวเมีย ห้า รังไข่ หก ฐานรองดอก เจ็ด ก้านดอก นั่นก็คือส่วนประกอบของดอกไม้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ kru da ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย